สวัสดีค่ะ ดิฉันพิสมัย วิไลศักดิ์นะคะ ขอเรียกตัวเองว่ามีดีกว่านะคะ อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชม และก็ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่บ้านด้วยว่า มีเนี่ยค่ะ ดูแลสุขภาพมากๆ เลย รักตัวเองนะคะ ดูแล นอกจากเราทานอาหารครบห้าหมู่แล้วเนี่ย เราก็ยังออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องทำเบาๆ เพราะเราอายุมากแล้ว เราไม่วิ่งค่ะ เราเดิน ค่อยๆ เดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินให้มากที่สุดนะคะ และจากนั้นเราก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เราก็เลือกที่อาหารที่ย่อยง่าย เป็นจำพวกปลาก็ดี ผักเราไม่ทานผักดิบ เราทานผักที่ต้มแล้ว และที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ นอกจากนี้มียังมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยค่ะ คือเกตุเพชร ตราเกตุเพชรอันนี้นะ ที่สำคัญที่สุดเลย เพราะสำคัญเวลาเราตื่นมาเนี่ย เรารู้สึกจะเพลียๆ แต่มีตัวช่วยตัวนี้ค่ะนะคะ และจากนี้มามีก็เริ่มละ นี่ มีตื่นนอนมาต้องมีตัวนี้ค่ะ คือนี่ เป็นกาแฟค่ะ ตราเกตุเพชร อันนี้สำคัญมากเลย พอมีตื่นนอนมาเนี่ยรู้สึกเลยยังไม่กระปรี้กระเปร่า ก็นี่ จิบกาแฟนิดหนึ่ง ร้อนๆ นี่อร่อยมาก หอมมากเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีน้ำตาลแน่นอน รับรองเราอายุมากแล้วนะคะ จะมานั่งทานน้ำตาลแล้วกลัวเป็นเบาหวาน กาแฟนี่ทานได้ตลอดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคาเฟอีน คาเฟอีนต่ำมากเลย พอชุ่มๆ เท่านั้นน่ะ กระชุ่มกระชวยดี พอทานแล้วเนี่ยหอมมากๆ เลยค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพเราสำคัญ มีเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็ซื้อสุขภาพเราไม่ได้ สู้เราแข็งแรงไม่ได้ค่ะ มีเนี่ย โอ้โห สมองก็ต้องจำ ไหนจะจำบท ไหนจะขับรถ ไหนหลายๆ อย่าง อายุป่านนี้แล้ว เอาเป็นตัวอย่างเลยค่ะ รักตัวเองให้มาก สมองเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ย พออายุมากแล้ว ผิวก็ดี ผมก็ดี ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามวัย ทำยังไงเราให้มันไปช้าหน่อย เราก็ต้องนี่ค่ะ หาตัวช่วย มีจะมีตัวช่วยเสริม เพื่อเราเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเราติดกาแฟไม่ต้องห่วง นี่ค่ะ กาแฟตราเกตุเพชรช่วยเราได้นะคะ เชื่อมีเถอะนะคะ รับรองจะแข็งแรงอย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะหลงรักตั้งแต่แก้วแรกที่คุณได้ดื่ม ลองดูสิคะ